วันนี้เราพาทุกคนมากินบุฟเฟ่อาหารทะเล อันนี้คือหอยเชลล์ย่างเนย อันนี้คือหอยเชลล์ย่างชีส โอ้พี่ฝ้ายน่ารัก หอยหวาน สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับโอนะครับที่รีวิวอาหารละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเอง วันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับ เราพาทุกคนมากินบุฟเฟ่อาหารทะเลอยู่กลางสยามเลยร้านนี้อยู่ siam square วันนะครับ น่าจะชั้น 4 นะ ไม่ได้ดูหมายเลขชั้นเหมือนกันก็คือมาจากรถไฟฟ้าขึ้นครั้งหนึ่งเป็นบันไดขึ้นยาวๆ แล้วก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเจอร้านนี้นั่นเองร้านนี้คือร้าน Burn Whale นะฮะราคาที่เรามาชิมวันนี้จะอยู่ที่ 799 เน็ตจะมีเวลาในการกินทั้งหมด 100 นาทีนะฮะเหลือ 30 นาทีสุดท้ายเขาจะมา last order นั่นเอง ราคานี้คือเป็นราคาเงินสดหรือโอนนะฮะถ้าสมมุติว่าเป็นบัตรเครดิตจะมีบวกเพิ่มนะครับเป็น 829 บาทต่อคน ร้านนี้ไม่รับคนเดียวนะฮะเคยมาครั้งหนึ่งก็อยากกินแต่ไม่ได้กินก็วันนี้พาน้องเมย์มาด้วยนะครับตอนนี้กำลังช่วยเราสั่งอาหารอยู่ตรงนี้นั่นเองใบสั่งอาหารลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับดูค่อนข้างหายากนิดหนึ่งแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือแต่ละอันเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าแต่ละอย่างมีกี่ตัวก็จะทำให้เราไม่ต้องเดานะครับเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับเมนูวันนี้นะฮะ799 ก็จะเป็นมีกั้งกระดานหอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบชีสมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์หอยแมงภู่ซอซ่าเหรอซอซ่าป่ะนะฮะแล้วก็เป็นหอยเชลล์ย่างเนยย่างชีสประเภทนึ่งก็จะมีเป็นหอยหวานปูม้ามีพิซซ่าโฮมเมดด้วยมีเมนูกับข้าวมีปลาล้าต่างๆนะครับเมนูเส้นเมนูยำมีหอยนางรมทรงเครื่องมีปลาแซลมอนมีกุ้งดองน้ำปลามีของทอดต่างๆตรงนี้นะปูนิ่มชุบแป้งทอดมีหมึกฮอกไกโดมีซูชิปลาไหลซูชิทูน่าแซลมอนซาชิมิกับเซตรวมซาชิมิ2อันนี้จะจำกัดได้คนละ1ที่นะครับหรือเราสามารถมากิน 599 ก็ได้นะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่กุ้งเผาเริ่มต้นตรงนี้เลยมีปลาแซลมอนปลาดอลลี่ปลาหมึกต่างๆนะครับหอยตลับด้วยมีพิซซ่าโฮมเมดตรงนี้มียำมีเมนูกับข้าวตรงนี้เหมือนกันเลยแล้วก็มีซูชินะฮะโหระหว่างพูดไปก็น้ำลายไหลไปอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้ม seafood ก่อนเลยน้ำจิ้ม seafood เนี่ยลักษณะเท่าที่เห็นนะเหมือนตำเองที่บ้านเนี่ยเพราะว่ามีเครื่องแบบนี้มาด้วย โอ้แซ่บขึ้นมาเหมือนเป็น seafood ที่แม่ตำพริกเองแบบนั้นเลยเป็นพริกเหมือนพริกตำกลิ่นเหม็นเขียวไม่มีขึ้นมามากเท่าไหร่กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมขึ้นมาชัดเจนหวานนำเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวเค็มตามมาตอนท้ายน้ำจิ้ม seafood ดีอารมณ์แบบถ้าใครชอบ seafood แบบทำกินเองที่บ้านอันนี้ชัดเลยเครื่องดื่มที่นี่บริการตัวเองอันนี้น้องเมย์ไปตักมาให้เราแล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับที่นี่เขามีน้ำเปล่าให้ด้วยให้เราสามารถดื่มได้อย่างไม่ตัดกำลังนั่นเอง กินน้ำเปล่าแล้วน้ำเปล่าคือแบบอารมณ์ไม่ใช่น้ำขวดอะมีกลิ่นนิดนึงในร้านก็มีกลิ่นน้ำเปล่าคล้ายๆแบบน้ำถังประมาณนี้อาหารมาเสิร์ฟเร็วนะฮะเร็วมากเลยแหละก็เมื่อกี้ไปตักน้ำแล้วก็พูดเปิดคลิปอาหารตรงนี้ก็คือมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ตอนนี้น้องเมย์กำลังไปเปลี่ยนน้ำให้น้ำคือเขาบอกว่าสามารถเทใส่กระมังแล้วก็คือเปลี่ยนได้เลยดีตรงนี้นะฮะไม่ต้องพยายามดื่มให้หมดในร้านเข้ามาจะมีกลิ่นแปลกๆคล้ายๆกลิ่นอับนิดนึงแต่พอมานั่งสักพักก็จะชินไปอ่ะอันนี้เป็นโค้กซีโร่ใช่ไหม ค่อนข้างหวานนะฮะแต่ยังมีซ่าอยู่บ้างถุงมือมีให้แบบนี้มีกรรไกรไว้ทำอะไรอะแต่มันเป็นกรรไกรที่ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าน่าใช้ได้โอ้มาแล้วอาหารมาเร็วนะมาเสิร์ฟเร็วอาหารมารัวๆเลยนะฮะมาแบบหิวก็สบายใจได้เลยว่าอาหารจะออกมาเร็วอยู่ลักษณะตะเกียบจะเป็นแบบนี้นะครับ portion ของอาหารแต่ละที่เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นจะไม่ค่อยตัดกำลังเท่าไหร่เดี๋ยวจะเริ่มจากของที่กินง่ายๆก่อนเลยอะแซลมอนปลาร้าอารมณ์เป็นคล้ายๆคล้ายๆเหมือนส้มตำยำปลาร้าแซลมอนอะคือเปลี่ยนไปเรื่อยนะน้องเมย์แต่ว่าลายของแซลมอนเนี่ยไม่ได้มีลายไขมันขึ้นมาชัดนะฮะ ก็มีความนุ่มเด้งอยู่รสชาติจะเป็นหวานนำขึ้นมาแล้วก็มีเผ็ดตามมาเล็กน้อยกลิ่นปลาร้าขึ้นมาเป็นปลาร้าที่เราที่ไม่ค่อยชอบกินปลาร้าเท่าไหร่ก็สามารถกินได้อันนี้คือหอยเชลล์ย่างเนยอันนี้คือหอยเชลล์ย่างชีสไซส์น่ารักตะมุตะมิแบบนี้นะฮะเอาย่างเนยก่อน เบาอุ่นกลิ่นเนยหอมเนยแบบน่าจะเป็นเนยน่าจะเป็นเนยอ่ะไม่น่าจะใช่มาการีนหอมดีแล้วก็ตัวหอยเนี่ยมีความเด้งหยุ่นๆด้วยนะฮะไอ้ตรงปีกรอบๆก็ดึงๆดี ย่างชีสก็หอมชีสใช้ชีสดีใช้ได้มีซาชิมิด้วยนะครับอันนี้เป็นซาชิมิทูน่านี่จิ้มเยอะไปนิดนึง ทูน่าดีนะทูน่านุ่มเด้งมีความเปรี้ยวขึ้นมาเป็น after taste นิดหน่อยน้อยมากแต่นุ่มดีอันนี้ปูอัด เย็นๆปูอัดปกติครับที่เนื้อแป้งๆหน่อยแล้วก็เคี้ยวเข้าไปเจอเส้นๆแล้วก็มีความหวานมีไข่หวาน แบบเป็น layer รสชาติหวานปานกลางขึ้นมาค่อนข้างเยอะนิดนึงหิวนะแต่ค่อนข้างกินเร็ว <laughs> ซาบะดอง ชิ้นหนึ่งไม่ใหญ่มากหรอกมีความเปรี้ยวอ่อนขึ้นมาฉ่ำปานกลางไม่มีส่วนแห้งอันนี้คือหอยแมลงภู่อบชีสช่วยจับฝานิดนึงอบชีสเนี่ยเวลามาเสิร์ฟต้องรีบกินนะครับ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่เคี้ยวเข้าไปเป็นความนุ่มรวมไปกับชีสเลยแยกระหว่างหอยกับชีสไม่ค่อยออกกลิ่นหอมชีสมาไม่ได้มีความเด้งแต่เป็นความนุ่มไปล้วนๆเมนูประจำตัวน้องเมย์นะฮะก็คือยำสาหร่าย ยำสาหร่ายเส้นที่นี่กรอบมากเลยอันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายเพิ่งมาเสิร์ฟเลยสดๆร้อนๆตอนนี้ กรอบนอกหอมขึ้นมาดีโอ้พิซซ่าน่ารักเวลาพิซซ่ามาจะมาเป็นแบบนี้มาการิต้าอันนี้เป็นพิซซ่าในราคาบนปะราคาล่างฮะ บางกรอบหอมชีสยืดหอมใบสะระแหน่ขึ้นมาชัดหอมชีสมีความหวานขึ้นมาเล็กน้อยพิซซ่าดีอันนี้คือหอยนางรมทรงเครื่องมันเป็นแบบนี้ลืมบอกไปใช้อันนี้ก็ได้ค่อนข้างติดยังติดกับฝาอยู่เนาะก็ถือว่าใช้เป็นหอยนางรมสดโอเคเด็ดกระถินให้นิดนึงกระถินนะฮะ ก็ไซส์เกือบเท่าช้อนอยู่นะ เน้นนุ่มไม่ได้เด้งมากไม่คาวเลยกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของหอยนางรมมาตอนท้ายเล็กน้อยเท่านั้นหอยหวานโอเคไม่ร้อนมากจับได้ดึงออกมาง่าย เน้นเป็นความนุ่มไปเลยตอนท้ายไม่มีขมนุ่มไปทั้งตัวอันนี้เป็นหมึกสายซอสหม่าล่าไม่ใช่ซอสหมึกสายโรยผงหม่าล่ามา หนึบๆมีให้เคี้ยวเหมือนกับด้านนอกเขาคลุกแป้งมาบางๆแล้วก็มีทอดไปนิดนึงกลิ่นหม่าล่าหอมขึ้นมารสชาติเป็นเค็มอ่อนๆหอยเชลล์ใช่ป่ะหอยเชลล์เทียมหอยเชลล์เทียมเนี่ยข้างในมันก็คือปูอัดแบบเดียวกันเป็นปลาเส้น นะมันก็คือปูอัดบ้องใหญ่ที่หั่นสั้นๆแบบนั้นแหละข้างนอกกรอบอมน้ำมันเล็กน้อยนะครับไม่ได้อมน้ำมันเยอะแต่มีความฉ่ำต้มยำคือเป็นซุปเฉยๆเลยใช่ไหมเป็นซุปเฉยๆเลย
เป็นซุปเป็นซุป
รสชาติเหมือนกินต้มยำที่มีความนมสดนิดนึงหอมๆหวานนำขึ้นมาตัดด้วยเค็มตบด้วยเปรี้ยว นี่คือกั้งราคา799เดี๋ยวต้องพึ่งเมย์แล้วก็กุ้งเผาก็ไซส์ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆ <laughs> ไซส์โอเค มาตรฐานแกะเร็วมากเลยผู้เชี่ยวชาญด้านการแกะกุ้งอ๋อมันแกะง่ายแปลว่าสดถ้าแกะง่ายแปลว่าสด ดึงหัวออกมาดูจากที่น้องเมย์แกะกั้งอยู่ตอนนี้ก็เนื้อเยอะเนาะไม่แห้งแกรกไปไม่เละยังคงความเป็นตัวอยู่ โอ้ กั้งยังมีความกรอบเด้งอยู่กุ้งแม่น้ำก็เนื้อดีกั้งมันจะมีความหนึบกว่ากุ้งแม่น้ำเล็กน้อยมีถุงมือให้นะฮะส่วนเราก็ลืมใช้ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวมาดูปูม้า
เอ๊ะมันจะกินฉันเหรอ
โอ้มันถือว่าเยอะเนาะเยอะปะไม่บอกว่าข้อดีของตัวเล็กคือเปลือกมันไม่ได้หนามากแต่อย่างนี้ก็คืออย่างน้อยก็ได้กินปูสดแน่ๆใช่ไหมมันมาเป็นตัวให้แกะเองอ่ะเดี๋ยวลองชิม เนื้อหวานใช้ได้เลยเนื้อปูแบบดีเลยฮะมีความเป็นเส้นๆในเส้นๆมีความนุ่มถ้าใครชอบกินปูแล้วไม่ซีเรียสว่าจะต้องแกะมานั่งแกะปู รสชาติดีครับแซลมอนที่เป็นซาชิมิอย่างนี้จะจำกัด1ที่ต่อ1คนอันนี้คือ2ที่นะครับอันนี้คือเต็มโควต้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงแบ่งระหว่างอันเนี้ยจำกัดกับอันที่อยู่ในเมนูที่เอามาปรุงไม่จำกัดเพราะว่าลายไม่เหมือนกันเนาะหั่นจะค่อนข้างบางประมาณนี้แต่ลายจะเป็นลายที่คนไทยชอบหั่นไม่ขาดด้วยนิดนึงนะฮะก็กินเบิ้ลไปเลยสิครับ จิ้มไป เย็นๆนุ่มเป็นเมือกๆนิดนึงไม่ได้เด้งมากกลิ่นหอมแซลมอนขึ้นมาปานกลางอันนี้คือหอยแมงภู่ซาลซ่า หอยแมงภู่ที่นี่เขาจะไม่เด้งนะมันเป็นความนุ่มไปเลยตรงกลางมือทรายๆนิดนึงซาลซ่ามีความหอมแล้วก็สบๆของผักหลายๆอย่างขึ้นมาแล้วก็มีความเปรี้ยวขึ้นมาเล็กน้อยอันนี้คือหมึกกล้วยเขาจะแยกส่วนมาแบบนี้เลย ไม่ได้ย่างกลิ่นนี้ผัดเนยแน่ๆกลิ่นเนยหอมเลย หอมอันนี้คือหอมเนยขึ้นมาเลยแล้วก็มีความสดและกรอบอยู่อันนี้คือกุ้งทอดซอสมะขามโอ้กุ้งใหญ่เนาะเอาเปลือกออกแล้วด้วยป่ะชุบแป้งมาแปลว่าเอาเปลือกออกแล้วชอบถูกใจตรงที่เป็นกุ้งซอสมะขามที่ไม่ต้องแกะนะ หอม กรอบซอสมีความหนืดข้นอมเปรี้ยวขึ้นมาเปรี้ยวนำตัดด้วยหวานอะ ดีพอความที่เขาชุบแป้งทอดมาด้วยอ่ะด้วยตัวแป้งมันห่อหุ้มตัวกุ้งเอาไว้มันเลยทำให้กุ้งอ่ะไม่ overcook มากงั้นกุ้งมันจะไม่เละเป็นทรายมันยังมีความกรอบอยู่ปอเปี๊ยะกุ้งใช่ไหมใช่ปอเปี๊ยะกุ้งหรือเราคิดไปเองถ้าจำไม่ผิดนะในเมนูเดี๋ยวมาลองกัดดู ข้างนอกกรอบข้างนอกไม่อมน้ำมันเขาใช้คำว่าปอเปียะกุ้งแต่กัดไปไม่ได้มีความสัมผัสที่เป็นกุ้งตัวมีกลิ่นหอมหอมของทอดขึ้นมา มันสั่นจริงเพราะท่ายากเอาว่าข้างในมันเป็นนุ่มๆไปวุ้นเส้น โอ้หรอแล้วสั่งของทอดไปหลายอย่างแล้วคาดเดาว่านี่จะเป็นปูนิ่ม ใช่แหละข้างนอกกรอบข้างนอกเป็นโพรงๆข้างนอกอ่อนอันนี้อะไรวะลืมสั่งแล้วลืมเอง เด้งๆอ่ะหมึกฮอกไกโดมันคือหมึกฮอกไกโดเนื้อข้างในเป็นขาวๆแบบนี้แต่ไม่น่าจะใช่หมึกจริง เป็นความเด้งๆแบบแป้งๆเด้งแต่หอมอันนี้คือกุ้งพันตะไคร้ทอด <laughs> หลุดออกมาเลยข้างนอกมีความติดกันนิดนึงแล้วพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยหอมตะไคร้ขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็หอมกุ้ง เป็นความนุ่มหยุ่นมากกว่าความเด้งนี่อะไรลืมอีกแล้วอ๋อทอดมันกุ้งนี่คือทอดมันกุ้ง เป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมพยายามมองเลยนะมันไม่ค่อยโฟกัสมันจะเป็นขาวๆแล้วก็มันจะเป็นขาวๆแล้วก็มีแดงๆแซมนิดนึงคล้ายๆคล้ายๆไส้เบอร์เกอร์กุ้ง ด้านนอกกรอบสะท้านมากกลิ่นหอมขึ้นมานี่คือพิซซ่าแซลมอนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วส่วนนี้เป็นพิซซ่าทะเล พิซซ่าทะเลจะเน้นเป็นหอยอ่ะแล้วก้อนขาวๆนี้ไม่แน่ใจอะไรไม่ค่อยออกรสชาติเท่าไหร่มีความหวานๆนิดนึงแต่เขาทำแป้งได้กรอบดีแซลมอนจะนุ่มๆมันๆอันนี้ลองสั่งซูชิปลาไหลมาน่ารักจิ้มลิ้มเชียวหั่นค่อนข้างบาง แต่ปลาไหลเด้งดีเนาะซอสหวานหนืดปานกลางก่อนที่เราจะไปเคลียร์ของที่เหลือบนโต๊ะนะฮะเราก็ขอปิดสรุปคลิปกันที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็จะเป็นเมนูซ้ำๆมาแล้วก็สั่งหอยนางรมมาอีก3ตัวมีกุ้งเผาอีก5ตัวแล้วก็มีหอยเชลล์ย่างเนยมาอีกเล็กน้อยนะครับสุดท้ายร้านนี้ร้านหนึ่งที่บุฟเฟ่อาหารทะเลที่ราคาไม่ถึงพันแล้วเมนู portion หนึ่งเนี่ยไม่ใหญ่มากวัตถุดิบโดยรวมออกไปในทางค่อนข้างสดอาจจะมีหอยแมงภู่ที่มันมีไซส์เล็กน้อยตรงกลางแต่ว่าถ้าสมมติกะมากินกุ้งเผาในราคา799เน็ตแล้วกินแบบเน้นกุ้งเผาไปเลยราคานี้ถือเป็นราคาที่โอเคเพราะว่ากั้งก็สดกุ้งก็สดน้ำจิ้ม seafood ทำได้ดีคืออารมณ์แบบสไตล์ homemade แบบนั้นเลยแต่ว่าต้องจับคู่กันให้ได้มา2คนขึ้นไปนะฮะมีเวลาในการกินทั้งหมด100นาทีแต่ไม่ต้องกังวลร้านค่อนข้างเสิร์ฟเร็วตอนนี้มีอยู่ในร้านประมาณ 3-4 โต๊ะด้วยกันนะครับเป็นวันธรรมดาตอนกลางวันกำลังจะเป็นช่วงเลิกงานและตอนนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะถ้าใครตามมาวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปเลยนะฮะเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคอมเมนต์คนดูก็สามารถมาอ่านคอมเมนต์ได้ว่าคนมากินวันอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะสุดท้ายใครที่ติดตามช่องเรามานานแล้วแล้วอยากสนับสนุนโอกับเมย์หรืออยากใช้บริการเรานั่นเองนะฮะตอนนี้โอกับเมย์เนี่ยดูแลในการออกแบบรูปร่างเฉพาะบุคคลนะครับก็คือทำให้น้ำหนักลดได้สัดส่วนลดได้เท่าที่ต้องการเลยแต่ต้องมาคุยกันก่อนนะเพราะว่ามันออกแบบเฉพาะคนรายละเอียดเนี่ยมันมีการดูว่าของชอบเป็นไงไลฟ์สไตล์เป็นไงมาคุยกันก่อนขั้นตอนการคุยทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะฮะเราก็มาคุยกันก่อนแล้วลองดูว่าตกลงกันว่าชอบไม่ชอบตามไลฟ์สไตล์แบบนี้ที่ออกแบบให้ยังไงพร้อมไม่พร้อมค่าใช้จ่ายยังไงมาคุยกับน้องเมย์ได้ที่หลังไมค์ทักไลน์มาได้ที่ melomomae melomomay นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องครูพี่โอเอาไว้นะครับเป็นช่องที่เราจะมาพูดคุยอัปเดตให้ ข้อมูลให้ความรู้ในเรื่องของ soft skill ในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตนะฮะที่เรามีโอกาสได้ทำงานกับคนมาเป็นระยะเวลาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับก็ใน Facebook และ YouTube ครูพี่โอได้เลย และสุดท้ายช่องนี้ครับ ช่องลายแทงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเอาไว้นะ เราเจอกันทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอน 5:30 สำหรับคลิปรีวิวที่ละเอียดยิบแบบนี้นะฮะเหมือนคนดูได้มากินเองเลย แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ